ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 13 นำน้ำสะอาดแจกจ่ายช่วยประชาชน ตามโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้ง โดยร่วมกันกับภาคีเครือข่ายลดความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ประสบภัยแล้ง โดยช่วงบ่ายวันที่ 20 มีนาคม 2567 พลตรีนิธิอังคสุวรรณ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 13 ฐานะศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 13 ได้จัดรถบรรทุกน้ำของมณฑลทหารบกที่ 13 พร้อมด้วยรถกรองน้ำของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลพบุรี ได้ลงพื้นที่นำน้ำสะอาด ไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ภัยแล้ง ขาดแคลนน้ำในพื้นที่ตำบลโพตลาดแก้ว อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี ทั้งนี้ตามโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้ง ประจำปี 2567 ซึ่งเป็นการร่วมกันระหว่างภาคีเครือข่าย ประกอบด้วยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลพบุรี การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 3 จังหวัดลพบุรี การประปาส่วนภูมิภาคสาขาลพบุรี ส่วนอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำที่ 3 ลพบุรี และหน่วยทหารในพื้นที่ ทั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล และกองทัพบกที่ต้องการลดความเดือดร้อนจากสถานการณ์ภัยแล้งครับ